มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระมหาเทวีเจ้าไหว้ขอบคุณ FC กลายเป็นกระแสที่ชาวโซเชียลต่างให้ความสนใจและเป็นที่รู้จักในวงกว้างบนโลกออนไลน์ในช่วงนี้ สำหรับแม่หญิงลีหรือว่าคำฮิตติดปากที่หลายคนคุ้นเคย เจ๊หยาวีน หรือที่ชอบเรียกแทนตัวเองว่าพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ เน็ตไอดอลสาวสองสุดฮาที่เรียกว่าสร้างสรรค์คอนเทนต์ขำขันให้กับโลกโซเชียลได้ติดตาม โดยล่าสุดนะคะ เธอได้เดินทางมายังกทมทางรถไฟค่ะ ที่ทำเอานาทีแรกที่มาถึงก็มีเหล่าชาวโซเชียลแล้วก็แฟนคลับแห่ต้อนรับจนสถานีหัวลำโพงแทบแตกค่ะ ล่าสุดนะคะ แม่หญิงลีได้ออกมาไลฟ์สดนะคะ ขณะที่ทิพย์คนสนิทที่หนีบผมตามกิจวัตรประจำวัน จึงได้ไลฟ์ขอบคุณเหล่าแฟนคลับโดยระบุว่าขอบคุณทุกแรงใจแรงเชียร์ที่ทำให้พี่หญิงลีมาถึงจุดนี้ค่ะ จากนี้จะสรรหาวลีเด็ดให้สนุกสุดมัน ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมายืนตรงจุดนี้ได้ จะไม่ลืมแรงใจแรงเชียร์ที่ทำให้แม่หญิงลีจากอำเภอแม่ลานปัตตานี ได้มาสู่หัวเมืองบางกอก สิบนิ้วประนม ขอบคุณ FC กว่าจะมาถึงวันนี้ เจอขวากหนามทุกสิ่งทุกอย่าง จากใจจริงๆ ก็รักบ้านเกิด ก็ต้องมาทำอะไรที่เป็นตัวเราที่สุด พยายามจะทำคอนเทนต์ดีๆ ขายขำให้กับทุกคนค่ะ นอกจากนี้เธอยังได้เล่าบรรยากาศการเดินทางขณะที่ขบวนรถไฟผ่านโคกโพ ผ่านเทพาจะนะหาดใหญ่ จนพัทลุง แฟนคลับให้การต้อนรับดีมากๆ มาจนถึงหัวหินก็มีคนเข้ามากอดมาหอมจำนวนมาก และพูดว่าขอขอบคุณ FC ทำให้แม่ได้มายืนหนึ่งในบางกอก ไม่คิดไม่ฝันเลย นี่คือแรงใจแรงเชียร์ไม่มีอะไรมาก ไม่รู้ว่ามาถึงตรงนี้ กินดีอยู่ดีที่พักไม่ต้องเป็นห่วง ส่วนคำถามที่ว่าจะรับแต่งานถ่ายหนังถ่ายละคร โดยเฉพาะบทนางเอกอย่างเดียวเท่านั้น ในส่วนนี้แม่หญิงลีย้ำว่านางเอกหรือไม่นางเอกก็รับหมดเพราะว่ายังติดดินเหมือนเดิม อย่างไรก็ดีนะคะ หาใช่การของเมืองทิพย์ไม่ และมาถึงตรงนี้ก็ไม่ลืมคอนเทนต์เดิมๆของตัวเองแบบที่ขายขำขายตลกเฮฮาอย่างตลอดมา และเธอไม่มีอะไรเอาไปขายสวยอย่างแน่นอนค่ะ ทางนี้นะคะ เธอได้ทิ้งท้ายถึง FC ชาวบางกอกเอาไว้ด้วยว่า FC กรุงเทพน่ารักจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย เจ้านาง เจ้าหลวง เยี่ยมจริงๆ สุดยอด สุดยอด โอเค ขอบคุณที่ให้การต้อนรับ ส่วนคนที่ตัดต่อรูปที่ไม่เหมาะสม ที่โยงเกี่ยวกับการเมืองของเธอนั้น ขออย่า เพราะมาหัวเมืองครั้งนี้มาหาเงินค่ะ ไม่ได้มาหาคุกนะคะ ทั้งนี้แม่หญิงลีขอขอบคุณ FC ทุกคนที่คอยสนับสนุนเป็นอย่างดีและจะสร้างผลงานที่ดีออกมาอีกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ